I say my prayers when I walk out the door. No one's gonna stop me now. I will walk through the darkest street, not afraid to thou shall meet. If they hate, then I told you so. But you will learn to let it go.
โอ้โห ขึ้นทางไหนดีเนี่ย โอ้ถึงแบบเละเลยครับ <laughs> ดูครับกางเกง มีแต่หญ้าเลย สวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่ ก็วันนี้ก็ จะมารีวิว เจ้าวิบากดรีม ร้อยนะครับ จะมาดูกันว่า ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ก็รถเป็นรถสายป่ารถวิบากบ้านทำเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับ จัดให้ตามคำขอครับที่น้องๆอยากเห็น นะครับมาเริ่มต้นจากชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าผมจะใช้เป็นโช้คเดิมนะครับ แล้ว ต่อแกน สามนิ้วนะครับ นี่โช้คเดิมแล้วก็ต่อขึ้นอีกสามนิ้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่มีข้อต่อแล้วเราก็เชื่อม เชื่อมปิดนะครับเชื่อมไม่ให้แกนมันคลายนะครับ ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ขอบหน้าก็เป็น สิบเจ็ดครับ ยางเบอร์หกสิบทับร้อยนะครับ มาต่อกันช่วงกลางก็เป็นดามโครงครับ ใช้เหล็กแป๊บนะครับ สี่หุน ดัดดัดดัดแล้วก็เชื่อมดามโครงนะครับ ใช้อู่ของน้าผมครับให้น้าดามให้ ทำเองครับผม แล้วก็ ต่อมาก็ ชุดคาบูนะครับ คาบูจะเป็นของเบสร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวครับผมจะให้ดูฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะต่อท่อขึ้นมาท่ออากาศนะครับ ใช้กรองของ โนวา กรองโนวาแต่เราต้องเจาะเพิ่มนะครับ ต้องเจาะอากาศเพิ่มไม่งั้นมัน อากาศเข้าไม่ทันนะครับ มันมีอาการวอด บิดไม่ขึ้นครับ ต่อมาเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นของ ไลฟานนะครับ บางคนก็อ่านไลฟานบางคนก็อ่านลี่ฟาน อ่าผมได้ทำการ อ่าลงเครื่องใหม่ เพราะเครื่องเดิมอ่ะ มันไม่แรงครับ ตอนนี้ก็เครื่องเดิมมันเป็นบล็อกร้อยนะบล็อกอะไรอ่ะเก้าเก้าเก้าบล็อกร้อย แต่ตัวนี้เป็นจะเป็นร้อยสิบ ก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เครื่องเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไร ต่อไปก็เป็นท่อครับ ท่อของ Endurance ท่อยี่ห้อดังในตำนาน อ่าทำมัน ทำการตัดให้มันสั้นลง ตัดปลายออกเพราะปลายมันไม่ค่อยสวยเพราะตัดให้มัน สั้นๆหน่อยมันจะได้ดูสวย เนี่ยครับสติกเกอร์ก็ สติกเกอร์ตลาดนัดครับ อ่าแล้วก็ตอนนั้นนะครับรถคันนี้นะครับ มันจะเป็นสีเทา ตอนผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ เจ้าของเดิมเขา มันทำสีเทาไว้อยู่แล้วแต่ผม นำมาทำสีใหม่เป็น สีน้ำเงิน ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปตอนเปลี่ยนสีครับ ชุดบนก็เดิมๆครับ แฮนด์เดิมประกับเดิม เรือนไม้เอาออกอะไรที่ไม่ใช้ก็ออกครับไล่เบา นี่ <laughs> เบาะก็เป็นเบาะเดิม มาถึงช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายก็เป็นโช้คของ วาย เอส เอส เป็นโช้คมือสองครับไปหาซื้อตามร้านที่เขา เขาขายอะไหล่มือสองครับเพราะว่าเป็นงบประหยัดเนาะ รถบ้านๆยางหลังครับมาที่มาที่ช่วงหลังครับ มาที่ยาง ยางหลังก็จะเป็น ของคาเมลยี่ห้อคาเมลขอบสิบหก เก้าสิบ เก้าสิบทับร้อย ขอบสิบหกนะครับ แต่สวิงอาร์ม สวิงอาร์มผมใช้สวิงอาร์มเดิมติดรถมา ไม่ได้ทำการแปลงอะไรเลย ก็ใส่ที่ดันโซ่เข้าไปนี่ มาถึง ตัวชุดโซ่สเตอร์ก็ ใช้เป็น หน้าสิบสี่ หลัง สามสิบแปด ก็เน้นขี่ทางเรียบด้วยเพราะว่า ทางเรียบเดี๋ยวมันไม่ค่อยวิ่ง เนี่ยลุยลุยยากมา ก็ไม่มีอะไรครับ แต่โครงการ อ่าโครงการต่อไปผมกะจะทำว่าจะเปลี่ยนเป็นโช้คของ เทน่าหรือว่าโช้คโนวานะครับ ให้มัน ดูแข็งแรงอีกนิดเพราะว่า ตอนนี้น้ำมันมันเยอะเริ่มแตกนะครับน้ำมันมันเริ่มเยิ้มออก เนี่ยครับ มันไม่มันไม่ไหวจริงครับเพราะว่า ตอนเรา ลงเนินลงหลุมมันมันไม่ไหวครับโช้ค ต้องทำให้ให้มันแข็งแรงอีกนิด นะครับ อาจจะย้อนแสงไปหน่อยตอนนี้ผมขับขึ้นมาบุกมากลางป่าเลยนะครับ กลางป่ากลางดอย ตรงนี้มันเป็นที่โล่ง วิวสวยนะครับ ดูครับ บรรยากาศยามเย็นที่บ้านอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ แต่ผมมี คุยกับเพื่อนๆไว้ว่า จะหาทางขึ้น ดอยลูกหนูนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าดอยการ ฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็นบ้านหนองปลาสบายนะครับ ติดกับ อำเภอจอมทองอำเภอจอมทองอยู่ฝั่งนี้ครับตรงข้ามกัน นะครับดอยอินทนนท์อยู่ตรงนู้นนะครับ ห่างจากนี่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าโลดอยอินทนนท์นะครับ แต่เขาลูกนู้น เขาเรียกว่าดอยการ ซึ่งกั้นระหว่าง บ้านหนองป่าสวายแล้วก็ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่งจะอยู่อีกฝากหนึ่ง เดี๋ยวผมหาเส้นทางขึ้นได้แล้วผมจะ นำมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ครับ สำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าผมแต่งอะไรเพิ่มเติม จะมารีวิวให้ดูรถวิบากบ้านๆบ้านๆจริงๆครับทำเอง ครับผม ขอบคุณครับ